ปู่กราบนมัสการค่ะ
ว่าจังได
ค่ะ ปู่ได้หวยแล้วแม่นบ่ค่ะ
แล้วก็
ปู่ได้ตัวเลขแล้วแม่นบ่ค่ะ
ได้แล้ว
ค่ะ เห็นส่งมาให้เดือนสกาวแม่นบ่ค่ะปู่
ครับ แม่นก็ส่งไปให้ เจ้านำคือกัน
ผู้ใดค่ะ รหัสบ่
หน้าเฟซหน้าเฟซนี่ของเจ้าไหม
โอ้ เอาบ่
ของ หน้าเฟซของเจ้าดิ
เอา ส่ง
ส่งไปให้แล้ว
หน้าเฟซได้เนาะเฟซทองแดงของแพ้วบ่ค่ะ
ก็มีของ เจ้ แดง
โอ้มันคนละอันนั้น
ดาว กาวเดือนเนาะกับว่ากับว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ หน้าเฟซบ่เห็นค่ะปู่หน้าเฟซบ่เห็นค่ะ
ส่งไป บ่เห็นมันบ่
จ้ะ
แต่ว่าที่ท่านได้รับที่
ต้องบ่ต้องเห็น ต้องเข้าไปที่ Messenger ค่ะจังจะเห็นแม่นบ่
สิแม่นที่
เอาส่งเข้าไป
เอาว่าถ้าบ่ที่ก็เอา จดไว้โลด
ค่ะค่ะตัวใดครับปู่ ค่ะ
781
781อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครับปู่781
แล้วคนเฮ็ดสิสอนคำฝันสู่ฟัง
ค่ะปู่
ถ้าอยากตีเลขว่า
ค่ะ ฝันว่าไงปู่
เอา781แล้วก็58
58ค่ะ
13
13เอา
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
มาเอา
ฝันว่าอัน หลวงพ่อนี่ป่วย
อืมค่ะ
ว่าของป่วยมา3 มื้อแล้ว
ค่ะ
บัดนี้มีญาติโยมเขามา เบิ่งอะนะมาจับแข้งจับขา มานวดมาหยังกันล่ะคือป่วยวันป่วยอีหลีพุ่นนี่
อ๋อ ค่ะคืออีหลีเลยติ
บัดที่นี้ บัดที่นี่ก็เลย มีผู้หญิงผู้หนึ่งนั่งไปแหวไปแหวมา ขึ้นมาทางนั้นพุทธนี่ล่ะก็เลยว่า หลวงพ่อผู้ขามักหลวงพ่อว่าซั่นว่า
อ้าว
ผู้ขา ให้ผู้ขาอยู่นำแนวว่าซั่นว่า
อืม
เป็นพระอยู่บ่ได้แล้วซั่นดอกว่าตั้งป่วยอยู่ซั่นดอกว่าบ่เป็นหยังผู้ขาสิปฏิบัติเอาดอกพะนะ
อืม อ้าว
ไปคาดมาคาดมาแล้วว่า เอาเข่าป้อนใส่ปากแม่ใส่ปากพระเนาะ
อืม
คำนึง
ค่ะ
ก็ได้กินอยู่แต่ว่าอัน บัดนี้เขาได้ติดปากแล้วก็นั่งเช็ดอยู่หั่นล่ะเช็ดก็บ่ออกจักเที่ยอันเม็ดข้าวเม็ดนั่น
อืม
ที่ในปากอันหลวงพ่อนั่น
ค่ะ
เช็ดไปกับ เช็ดมาอยู่หั่นล่ะตัวเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ก็นาฬิกาเลยปลุกซะดิ
อืม
ก็เลยผมงา
เจ็ดก็บ่ออกติ
มันก็ได้มาสังหรณ์ใจเอาคนให้หวยบ่ ผู้หญิงเอาเขามาป้อนมาเช็ดปากเม็ดข้าวมันติดปากบ่ออกบ่เศร้าจักเที่ย เม็ดเดียวคอรอหั่นน่ะ
อืม
เช็ดอยู่หั่นล่ะ
ปู่สิแปลเป็นหยังค่ะ
กะสิเจ็ดหักอัน781แล้ว
781เข้าบ่เป็นเก้าบ่ค่ะปู่
ก็เข้ามาเก่าก็ใส่เก่าแล้วเอาแต่ผู้ตีอันนี้เขาว่าทุกบ้านซื่อ
อ๋อ ปากกับ ปากกับแปดเนาะ
แม่น
เข้าเม็ดหนึ่งบ่ค่ะปู่
แต่ว่า มันสงสัยที่ว่าเม็ดข้าวเม็ดนั้นเป็นหยังคือบ่ออกสินี่
เม็ดเดียวนะ
เม็ดเดียวหั่นน่ะอันผู้หญิงผู้นั้นก็คือผู้สาวเก่าว่าต่อไป
อืม
มาเสร็จ เราก็อีตนซุมญาติโยมอยู่หั่น2 3 4คนไปดิ
อ๋อ
อยู่ตายน่ะผู้หนึงบีบผู้หนึงเนี่ยเพิ่นก็มาป้อนเขาเขาก็นอนป่วยนั่นนะ มันก็บอกป่วยเลยเอาคือ
อ๋อ
แต่ว่าความรู้สึกของพระที่ฝันน่ะมันบ่เมื่อยบ่หยังบ่เป็นหยังแต่ว่าอันบ่มีซื่อเขาเจ้าว่าเมื่อยว่าป่วยจังซี่นะ
อ๋อ
ก็เลยมาสังหรณ์ใจว่าเพิ่นให้เลขบ่วันนี้ล่ะ
ผู้หญิง หลายคนดีค่ะปู่
ผู้หญิง4คน
เป็น ผู้หญิงสี่คน
อยู่ขานั่นบีบ3คนอยู่ทั้งเป็น หน้าทั้งหัวเฮานี่ล่ะ มาป้อนเขาน่ะ
อืม
ผู้นึงก็นี่เป็นผู้สาวเก่าว่าซั่นว่า
คือตีเป็น 13ค่ะปู่คือ
แต่ว่าจับ ผู้สาวเก่าจำหน้า คุ้นๆนะ
อืม
แต่ว่าคนอื่นแต่มันคุ้นๆหน้าซื่อๆแต่ว่าผู้สาวเก่าเพราะว่าเอ้าอิหยังเนาะว่า
คืออั่น ผู้สาวเก่า
มันเรียกเก่าคุ้นๆบ่คุ้นๆเฮาสิซื้อไปแล้วเฮาจังได๋คือ981นี่แต่ว่ากี่781เนี่ย
สิบ่ตกเก่า อืม
อันแล้วจะติดอะไรวะ
ค่ะ
ตอนแม่เขียนตีว่าจังไหนเอา ผู้นี้เดี๋ยวเขามาป้อนเช็ดปาก
489 481บ่
ประมาณนั้นประมาณนั้นตีเอาลวด
เม็ดข้าวหนึ่ง หรือสิเป็น18
ถ้าผู้หมานนี่ฮะผู้โชคอันถ้าผู้ บอกนี่ก็คือจักสิโชคหรือสิหยังแล้ว
819บ่ค่ะปู่
แบบนึง
เป็นไปได้บ่
981 1819ก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้นั้นว่าผู้ตีเอา
อ๋อ98 อ๋อค่ะ
แต่ว่าพวกป่วยนี่จะป่วยอีหลีล่ะ3มื้อติดกันเลยลูกบ่ขึ้นเนาะ คนสิอีตัวซ่าทางใดบุนี่
อืม อ๋อ
เจ็บขี้ไปเฮ็ดหยังบ่ได้นะ3 มื้อ
บัดนี้ บัด บัดนี้513มาจากไสค่ะปู่
ฮะ
513มาจากไสค่ะ
เลขเก้านี่เลขเก้าที่งวดที่แล้ว
ฮะ โอ้ปู่ให้
เลขเก้างวดที่แล้ว
513บ่ค่ะ
513 981โอ้บ่แม่น9 983เนาะที่
อืม 983
ที่เฮาตีเห็นปลาก็ปลานี่ปลาเข้าแปด มันตีไปดีๆมันปลาเน่าปลากันศูนย์น่ะที่มันออกไปที่ตีแม่นแต่แสดงว่าแต่ว่าทุกห้องตีมันคือ
อืม บ่
งวดที่แล้วนั่นล่ะก็เลยเอามาใช้ซื่อๆแต่ว่าฝันจริงๆเนี่ยมัน8 781
อืม
13
13
ก็เขา ที่ในปากนี่ล่ะ หาผู้หญิงเป็นสามหาผู้ทั้งชายสามคนหมดขาก็ได้เอามาใส่ซื่อนะ
อ๋อ โอ้ยสี่ล่ะค่ะปู่ผู้หญิงเป็นสี่
เนาะเขาก็เป็นที่ผู้ตีเอาเด้อ
เออ สี่ สี่สี่แล้วก็หนึ่งเขาตีใส่เลขเจ้าของเนาะผู้หญิงสามคนอยู่ปลายขาผู้หญิงผู้หนึ่งอยู่เทิงก็
เนี่ย
สี่
ที่เขาปอดเข่าอีก
ก็สี่หนึ่งผู้หนึ่งอยู่นี่ เม็ดเขาเม็ดหนึ่ง
ที่หนึ่งที่สองที่จังไดนี่ล่ะที่สามก็ว่าไปตามเรื่องของผู้เตียวเด้อ
เอากันปูตีให้เบิ่งก็สิเป็น419 418ได้หลายตัวค่ะ
แต่ว่าโยมอยู่นี่พระเจ้าตีเป็น581
581บ่ค่ะ
แม่นมือกะหาแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
พระเจ้าเรียกว่ามือหาดิแล้วกัน มอมบ่แต่ครับ
อ๋อ
หากะหาตั้งแต่สนว่าตอนทุกฟังว่าเด้
เอา เราแต่สิตีไปเนาะ
581ก็คืออยู่ดิ185นั่น
<laughs> แม่น ค่ะจ้ะ
เพราะว่าหา8มันก็มาในล่างอยู่แล้วแม่นบ่
ค่ะ
คอยมัก58แต่นี่
อืม58ติ โอ้มัก 58
แต่ว่า 58ก็มีเงินก็จะซื้อไว้อยู่
นี่บนเนาะค่ะปูเป็นบนเนาะ
บนล่างไปเลยแล้ว
บนบางไปเลยบัดนี้ล่างปู
บ่หักเขาบ่หักทิ้งเด้เพราะว่าเลขตัวนี้มัน58
อ๋อ ล่างปูบนล่างปูก็ให้มา558นำเนาะบัดนี้91นำเอาตรงกันกับ
แม่น
Jedank แปลอยู่เด้ 91น่ะ
คือต้องเอามาจับเลขใส่เอานี่ล่ะ
ค่ะแม่น
คือไปซอยให้มันหน่อยลงแล้วก็ลงทุนหน่อยสิ
ค่ะ
เลขก็ตัวเดียวกันบัดนี้ แต่ว่าบ่ตัด
อืม
คิดเบิ่งเอา แต่ว่าเขา
สี่ 419แล้วเขาเม็ดเดียวค่ะปู
บ่
แม่นสี่ผู้หญิงสี่คน บัดนี้เขาเม็ดเดียวก็เป็นหนึ่ง เข่าก็เป็นเก้าเข่ากับตีใส่เก้าอยู่แล้วค่ะปู่ตีใส่แปดใส่เก้า
เออ
418 419ฮ่า ไอ้เจ๊แดงตีเนาะ
แม่น
<laughs> ตีเขาโกเจ้าของมับ
อ่า เวลาก็ขึ้นอยู่กับคนมา แต่ว่าเลขมันก็สิมาอย่างลักษณะนั้นล่ะเนาะ
แม่นค่ะผู้หญิงตีใส่4 เจ้แดงว่า
แต่ว่ามันเสียดายว่าหาซื้อเนื้อเจ้าของป่วยคักเนาะมันชื่อแต่อันหาหนึ่งหาหนึ่งนี่แหม่โอ้ย
อืมบ่เอาขึ้นบ่เอาลงเนาะค่ะปู่
เนาะ
อืม
เมื่อหาหนึ่งตั้งว่าหลายแต่ที่มันจะไปว่าตัวนี้บ่มีซื้อครับเลขครับเมื่อหาหนึ่ง
อ๋อค่ะ
มันก็อายุเจ้าของวันเกิดทำนี่แต่นี่
โอ้บอกค่ะปู่
คือ 50นั่นน่ะ 50
โอ้
มาถึงวันนี้ก็สิบ่มาหาแปดนี่บ่เขาจะเอาเขามาป้อนไหม
หาคือตีจากไสปู่หาน่ะ58ตีมาจากไส
ก็มื้อเฮานี่เด้มือผู้หญิงผู้น่ะ
อ๋ออ๋อ
เขาเจ้าป้อนข่อยนี่ข่อยบ่มันข่อยคิดเองนี่
อ๋อป้อนกับมือป้อนใส่ปาก มือ58โอ้ได้ตีใส่58เลขที่คาดว่าจะมาพร้อมเนาะ ป้อนข้าว
ใช่ไหมคือว่าสิให้เลขบ่แต่นี่ข่อยว่านะ
ป้อนข้าว อืม ครับปู่
แต่ว่ามันกับเมื่อยจริงนะว่าถึงว่าก็สวงเมื่อวานนี่ไปลงโป่งว่านนี่
เนาะ ป่วยจริงแล้วก็มาฝัน
ผู้ที่เจ้าโต ขึ้นมา
ค่ะ
อะไรให้มัน
ค่ะสาธุครับปู่
ตีตีกว้างตีแคบๆขึ้นเลยว่ากัน
สาธุ
ก็อีหลีนี่เนาะ
ค่ะค่ะแม่น
ว่างั้นก็เฮาตีกว้างโพดวางใดนั่น
เอาเลขตัวเก่าสิบ่มา83ครับปู่
อันแล้วก็ค่อยก็คิดอยู่หากับถามมันตัวเดียวกันแม่นบ่
ค่ะ
โอ้ยข่อยอยากมีทุนอยู่ข่อยสิซื้อรัดเลยล่ะ
83 58เนาะ
แต่3 8 ที่นี่58นี่แล้วลักษณะนี่อ่ะ
อืม อ๋อปากกับ 8 ผู้หญิงกับ4มันก็เป็นได้ค่ะปู่
แต่ต้น มันอยู่ลักษณะนี้นี่แต่ว่าพูดถึงการเงินเฮามัน
นะ นะ
บ่สูง ซื้อหลาย
ตีไปหลาย
ย่านบ่ได้ซื้อหลายมันย่านบ่ถูกนี่แล้ว
อืม ค่ะ
มันก็ได้เฮ็ดให้อยู่สั่งมันจังซี่ก็เลยเน้นเอาที่58โลด
อืม อืม
สำหรับเป็น หลวงพ่อว่า
เอาบ่ได้ตัวเดียวตรงๆคืองวด725บ่ค่ะปู่งวดนั้นคือมั่นใจคัก
ตรงๆนะก็คือ781เนี่ย
781บ่ค่ะ
781 ตรงๆ
อ๋อ 7
คือ58นี่คือเข้าได้กินนะเด็ก
8 1
ถ้าเขาคำหนึ่งต่อเขาเม็ดเขาติดปากเลย
อืม สุเที่ยก็ตี
มันที่คอยกัน
สุเที่ยก็ตีจากความฝันนี่บ่ปู่
ท่าน
ทุกครั้งก็ตีจากความฝันนี่บ่อัน725ตรงๆนะ
ก็นี่แหละก็ความฝันกันนี่ยิ่งกับหูเขาจะมา
อ๋อ
มาเป็นผู้ให้ท่านนั่นน่ะก็ยอดเงินนะ
เขาเจ้าว่า อ๋อ โอ้โศก
ได้เจ้ายังระเบิดเขา
โศกเนาะ
มันโดนอันนั้นเราก็ลืม
โศกเนาะค่ะปู่โศกเนาะ เขาสามตัวตรง
เพิ่นก็มาหาอยู่ที่แต่ว่าตัวเฮามัน ก็ผมคิดเลขไปคล้ายๆก็ว่าตี บ่แม่นคือเขาเจ้านะ
ๆงวดนี้ปู่ตีใส่781แล้วปู่ลองเสี่ยงเบิ่งแล้วบ่ค่ะเสี่ยงเบิ่งแหน่เด้อ มันสิเป็นคือความตัวเฮาแปลบ่
ข่อยมัน
เสียงเบิ่งยังปู่ ปู่เสียงเบิ่งแล้วไป
เช็คเบิ่งแล้วตัวนี้ก็บ่ฝัน
เสียง อ๋อ
มันการฝันมันก็ ไปมาล่ำมาล่อยอย่างนี้นะคือเขาคอยฝันฝันทีเดียวที่มันเป็นจริง
อืม อ๋อเป็นเที่ยเดียวแล้วเลยค่ะ
บ่รับมีลำได้พร้อม
ค่ะ
มาแล้วคือบ่มาคือบ่มาเลย
ค่ะ มาคือมาบ่มาคือบ่มาเลยบ่ได้ฝันซ้ำซ้อนบ่ได้เสี่ยง
เมื่อบ่มีจักเกิดที่อย่างเดียว
ค่ะปู่
เสียกันมาก็คือเสียเอาคือตรงเลยนะ
ค่ะ ค่ะปู่
แต่ว่าข่อยสังหรณ์ใจก็คือเพิ่นมาให้แท้ เพิ่นที่โตนชาตินะผู้มางมมาใส่นำนะ
อืม
เห็นในภาพนี่เป็นวันอีหลีพุ่นนี่
อ๋อ อืมฝันคือจริงคือเป็นจริง
ฝันคือเป็นจริง
ค่ะ
ในฝันคือเป็นจริง
ป้อนข้าวข้าวก็สิเป็นเก้าน่ะปู่
ตอนเขาตอนน้ำเฮาแต่ว่าที่ข่อยโทรลงไปเนี่ยมัน781ก็คือความฝันข่อยนี่ล่ะข่อยฝันแล้วข่อยก็เลยเขียนไว้โพสไปข่อยตีแค่
ตาม อ๋อ
ข่อยนี่เป็น7 เขาเป็น1ปากเป็น8เท่านั้นตัว
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะปู่สาธุขอให้ถูกตัวนี้ละซั่น ถูกตัวปู่ฝันนี่ล่ะโอ้ตัวปู่แปลนี่ล่ะ เคยแปลถูกเนาะ
จังว่า ขอให้โชคดีสุขูทุกคนนะ
สาธุค่ะปู่
มีไปมีสอยทำบุญทำทานไปตาม อัธยาศัยของคนเฮาล่ะเนาะ
ค่ะให้มีเงินมีกิน ให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเนาะปู่
เหลือเจ็บเหลือใจเหลือใจใจเวลาเฮาเจ็บป่วยเป็นอุ่นมามันลำบากคือจังฝันนี่ล่ะ
ค่ะ
มันลำบากไอ้ดีที่ขนาดฝันก็ลำบากเนาะ
ค่ะ
โอ้ยหาผู้ที่มาเบิ่งก็บ่มีเนาะ
อืม
พระเจ้าเรามาแต่ไสบ่มาไฟโอ้ยดีใจอยู่
เทวดาล่ะปู่เทวดาผู้รักษาเราผู้คุ้มครองเรา
แต่ว่าถ้ามื้อนั้นก็มีแห้งขี้ขึ้นมาเอาอีหลีแต่ว่าข่อยคนบ่ไปแล้วคนลุกเลย
อืม โอ้เทวดาเพิ่นมาเทวดาเพิ่นมาป้อนยาค่ะปู่
ว่าอีหลีเนาะ คนสิซอย
เทวดาเพิ่นมาป้อนยาค่ะ ค่ะ
ผู้อยู่ขาก็3คนเหรอผู้มาแต่ไสผู้หนึ่งก็มันสว่าผู้สาวเก่าเนาะ
ค่ะ อืม
คันเรียกตัวเก่ามันก็มีแค่5กับ8ตัวเนาะมาเนาะ
ค่ะ
กับปลาก็มา
อืม ผู้สาวเก่า
ก็ได้ปลาได้ปูก็คือก็ได้ทุกเฮามันนั่นดวงมาท่านได้ตรงกันได้
ค่ะปู่
ยังคิดอยู่คิดแปลบ่ออก
ค่ะค่ะปู่
ดวงท่านนี่
ค่ะปู่
อันที่ไหนกันเน้นตัวนี้ล่ะ 781นี่ล่ะ
ค่ะค่ะ กราบสาธุค่ะ
58 13ก็
เนาะค่ะปู่ ว่า13บ่ออกจากเที่ยคนคือสิตัดออก
เขารวดบอกบ่ออกเฮาก็ซื้อไว้
บ่ <laughs> 13 31 31
ที่ดีเนี่ย 13มันเป็นเลขสำคัญเป็นเลขที่มัน ควบเป็นความตายหลายปีนี้
โอ้
คือ
มันออกสิมาแปลกๆแปลกๆเนาะปู่เนาะ
ถ้า 8เป็น3
อืม
5 3เป็น8แต่ว่า1บ่ไปใช้ดอก
โอ้หนึ่งบ่ไปใส่ ค่ะค่ะกราบสาธุค่ะปู่ให้
น่าจะได้พรเนี่ยออก
ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ไป โชคหาเด้อ
สาธุค่ะปู่
ดีแห้งลำลำเรื่อยๆ
สาธุค่ะ ค่ะ
สู้ที่แข่งกันละ
ค่ะกราบสาธุค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
การเจริญพ ร
สา
สาธุ
ธุค่ะ สาธุค่ะท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็ให้พรดีๆเฮา นะคะ เอาเบิ่งตัวเลขนำกันแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็เขียนออกมาได้ตัวนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เนาะ781มันย้ำมาว่าตัวเด่น781 58 13 91 581แปลเอง981แปลเอง แต่ของปู่นี่781ค่ะท่านผู้ชม อ่ะ นี่เพิ่นให้เมื่อวาน นี่ค่ะ ปู่สำนักสงฆ์วัดป่า เดือนเพิ่นคือให้มาอัน 513781ข้างล่าง58กับ91เพิ่นว่าบนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมอันนี้เดือนสกาวเพิ่นเขียนซื่อๆเนาะ เดือนสกาวเพิ่นเขียนไว้เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ความฝันคือเพิ่นฝันนั่นล่ะท่านผู้ชมสิแปลเป็นหยังแต่ปู่แปลออกมาได้แล้ว781จะเอาตามความฝันปู่ แปลหรือว่าปู่แปลให้แล้วหรือว่า แปลเอาค่ะท่านผู้ชมคิดว่าตัวใด เจ๊แดงก็แปลเข้ากูเจ้าของแล้วเนาะ <laughs> ค่ะท่านผู้ชม91 58 13บนล่าง1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว มี4ตัวค่ะเนาะ4ตัว58 13 91 781เอาท่านผู้ชมลำลำรวยๆถูกหวยไปนำกันอย่าเจ็บอย่าจนคือพระหัตถ์วาเนาะค่ะเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ให้มีความสุข นะคะ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้ดั่งใจปรารถนา ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเจ๊แดงเนาะ ขอบคุณมากๆทุกผู้ทุกคนทุกครูบาอาจารย์ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ